สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าทางการรัสเซียนั้นได้เปิดเผยว่าพวกเขาใส่รายชื่อปีโอเตอร์ออฟมันสกี้ประธานศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี ในบัญชีต้องการตัวความเคลื่อนไหวตอบโต้กรณีที่ศาลแห่งนี้ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียตามข้อกล่าวหาก่ออาชญากรรมสงคราม ออฟมันสกี้ปีโอเตอร์โจเซฟเป็นชาวโปแลนด์เป็นที่ต้องการตัวภายใต้มาตรการหนึ่งของประมวลกฎหมายอาญาแห่งสหพันธรัฐรัสเซียตามประกาศฉบับหนึ่งที่ปรากฏในข้อมูลพื้นฐานของกระทรวงมหาดไทยรัสเซียอย่างไรก็ตามกระทรวงมหาดไทยรัสเซียนั้นไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับคำกล่าวหาที่มีต่อทางด้านปีโอเตอร์ฮอฟมันสกี้แต่เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นศาลอาญาระหว่างประเทศที่มีสำนักงานใหญ่ในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินฐานก่ออาชญากรรมสงครามตามข้อกล่าวหาบังคับเนรเทศเด็กๆชาวยูเครนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนอกจากนี้แล้วศาลอาญาระหว่างประเทศยังออกหมายจับมาเรียสโลวาเบลโลวาคณะกรรมาธิการด้านสิทธิเด็กประจำทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียในข้อหาเดียวกันรัฐบาลยูเครนกล่าวอ้างว่าเด็กยูเครนหลายหมื่นคนถูกนำตัวไปยังรัสเซียนับตั้งแต่การสู้รบเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีข้อมูลว่าเด็กจำนวนมากถูกส่งไปยังสถานสงเคราะห์และบ้านอุปถัมภ์ภายใต้ความพยายามล้างสมองเด็กเหล่านั้นให้ฝักใฝ่สหพันธรัฐรัสเซียก่อนหน้านี้รัสเซียเคยออกหมายจับทางด้านคาริมคานอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศและผู้พิพากษาหลายคนนะครับเพื่อที่จะเป็นการตอบโต้รัสเซียนั้นตอบโต้ ไอ ซี ซี บอกว่าไม่มีอำนาจหรือความชอบธรรมในการออกหมายจับเพราะว่ารัสเซียนั้นไม่ได้เป็นสมาชิกและไม่เคยให้การรับรองรัฐธรรมนูญกรุงโรมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่จัดตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศแห่งนี้ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นศาลอาญาระหว่างประเทศเปิดทำการสำนักงานสนามแห่งใหม่ในยูเครนส่วนหนึ่งในความพยายามหาทางลงโทษกองกำลังของรัสเซียที่ปฏิบัติการทางทหารในประเทศยูเครนที่ได้รับการหนุนจากชาติตะวันตกความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยครับตอบโต้ทางด้านในส่วนของศาลโลกนะครับหรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศที่มีการออกหมายจับผู้นำประเทศรัสเซียก็ต้องรอดูนะครับว่าการดำเนินการการใส่ชื่อของปีโอเตอร์โจเซฟฮอฟมันสกี้นั้นลงไปในบัญชีดำว่าจะมีการล่าตัวนายคนนี้เนี่ยครับจะสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่เรียกว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านตะวันตกก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศเนี่ยครับฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังกันแบบนี้ในทุกๆเช้าครับ